อ๋อครับถึงวันแล้วนะครับ 1,000 กิโลครับ sicily ที่ประเทศอิตาลีนะฮะ ปั่นรอบเกาะ วนทางซ้ายนะครับวนซ้าย checkpoint แรกนะครับก็ประมาณ70 โลครับ โอ้โหมาหลังสุดเลยครับ อีกประมาณ5 นาทีครับออกตัว นักปั่นมาพร้อมกันแล้วครับ มาดูนักปั่นไทยนะครับ เป็นไงครับพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหมครับ
ผมครับ
ลุงพร้อมไหมฮะ
พร้อมก็ต้องพร้อม
<laughs> พร้อมไหมครับทุกคนพร้อม
พร้อมครับ
สุดท้าย sicily มาถึงแล้วครับวันนี้วันที่รอคอย
วันนี้รอคอย
ทุกคนปั่นปลอดภัยนะครับ ไปพร้อมกัน